สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับกุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้ กุ้งก็จะมีเรื่องมาเมาท์มอยในเรื่องของอาการเตรียมตัวยังไงก่อนไปสอบใบขับขี่ในออสเตรียนะคะ คือ ต้องบอกก่อนของกุ้งเนี่ยของกุ้งเป็นการเอาใบขับขี่ที่ไทยมาเทียบเนาะเพราะว่าของกุ้งคือกุ้งมีใบขับขี่ที่ไทยมาแล้วมากกว่า ห้าถึงสิบ ปี ประมาณสักสิบสองปีประมาณนี้ค่ะที่มีมีใบขับขี่ที่ไทยเนาะแล้วเราก็เอามาเทียบนะคะ บางคนเนี่ยบางเขตเนี่ยเขาจะเอาใบขับขี่สากลแต่ว่าเขตที่กุ้งอยู่เนี่ยไม่ใบขับขี่สากลไม่จำเป็นต้องทำมาก็ได้เนาะ แล้ว หลักการวิธีการมันเป็นยังไงนะคะการเตรียมตัวของกุ้งก็คือ ขอเกริ่นนิดนึงก่อนละกันเนาะของกุ้งก็คือ กุ้งกุ้งเตรียมตัวมาก่อนหน้านี้แล้วแหละก็คือกุ้งเป็นคนชอบหาข้อมูลอยู่แล้วเนาะกุ้งก็เตรียมตัวมาก่อน ก่อนที่จะได้ resident card อะแต่ว่ากุ้ง plan ก็คือเพราะของกุ้งเนี่ยมันกุ้งเปลี่ยนนามสกุลมาใช้ของสามีด้วยซึ่งค่อนข้างจะยุ่งยากในเรื่องของการทำ resident card กุ้งต้องรอเอ่อเอกสารทุกอย่าง ให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนเนาะอพอหลังจากที่กุ้งได้ resident card แล้วเนี่ยกุ้งก็เริ่ม ทำตาม แผนที่กุ้งกุ้งได้ ได้ศึกษาแล้วดูไว้อะนะอันดับแรกของกุ้งก็คือ กุ้งก็ไปหาโรงเรียนที่กุ้งจะเรียนก่อน ก็คือ คือที่เนี่ยมันจะสอบที่โรงเรียนนะคะคือที่โรงเรียนนะเขาจะมีทั้งสอบและก็สอน คือเราต้องไปหาโรงเรียนก่อนโรงเรียนที่ใกล้บ้านเราอะแล้วเราก็ไปพอพอไปไปถึงที่โรงเรียนเนี่ยโรงเรียนเขาก็จะแนะนำว่าให้เราไปที่ BH BH ก็คือบ้านเราก็เหมือนเป็นเขตอะเหมือนเป็นเขตรับผิดชอบในในแต่ละเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะของกุ้งอยู่เอ่อ อยู่เอ่อเขาเรียกอะไรวะซินเอ่อซินาเบอร์กิคัน ก็จะอยู่ ที่ไวส์นะคะใกล้ๆกลาสเนาะ ของกุ้งไปที่ BH BH เขาก็จะบอกว่า อพอเราได้โรงเรียนแล้วนะโรงเรียนเขาจะแนะนำให้เราไปที่ BH เนาะอพอไปถึง BH เนี่ย ต้องนัดก่อนนะคะต้องนัด BH ก่อนว่าเราจะเข้าไปคุยในเรื่องของอ เกี่ยวกับ การทำ ใบขับขี่เนาะแล้วทีนี้ BH เขาก็จะ ให้วันนัดเราแล้วเราก็เข้าไปคุยอันนี้อันนี้เป็นส่วนเป็นส่วนในการในในประสบการณ์ของกุ้งนะอ พอเราเข้าไปคุยกับ BH เนี่ย BH เขาก็จะบอกเราว่า กระบวนการขั้นตอนเป็นยังไงเนาะ อย่าง แรกอันดับแรกคือเราต้องเอาใบขับขี่ของเราเนี่ยไป ไปตรวจสอบว่ามันเป็นใบขับขี่จริงก็คือเหมือนเขาจะมีหน่วยงานในการตรวจสอบอะคือ BH เนี่ยตอนที่กุ้งไปเขาก็จะให้ให้เบอร์ติดต่อให้อีเมลของคนที่เขา เราไม่แน่ใจว่ามันเป็นบริษัทหรือว่ามันเป็นหน่วยงานรัฐหรือเอกชนของที่เนี่ย แต่ว่าก็คือเขาเขาจะทำหน้าที่ในการแบบว่าตรวจสอบใบขับขี่แล้วเขาจะมีหนังสืออ่าเขาจะทำหนังสือมาให้เราหนึ่งก็คือเหมือนเป็นกระดาษหนึ่งแผ่นมาว่าเออใบขับขี่ตัวนี้เป็นของจริงนะอะไรประมาณเนี้ยน่าจะเป็นหน่วยงานที่ใช้ในการตรวจสอบใบขับขี่จากต่างประเทศอะไรประมาณเนี้ยเนาะ อ่า ในข้อนี้มันจะมีนิดนึงก็คือ คือพอเรา BH เนี่ยให้ให้เบอร์ของคนที่ ให้ให้ข้อมูลการติดต่อของคนที่เขาจะเป็นคนเช็ค ใบ ใบขับขี่ของเราเนี่ยมา พอเราโทรไปเขาก็บอกว่าอันนี้แฟนโทรนะเพราะเขาพูดเยอรมันเนาะ แฟนโทรไปก็บอกว่าถ้าจะเอาด่วนภายในสิบวันน่ะก็คือจ่ายสามร้อยยูโร หรือว่าถ้าจะรอเนี่ยก็คือภายในหนึ่งปีอ่ะคุณคือคือเหมือนแบบภายในหนึ่งปีคุณไม่ต้องจ่ายอะไรเลย คือคือมันเหมือนเป็น จะพูดง่ายๆมันก็เหมือนบังคับอะเนาะเพราะว่าถ้าเกินหกเดือนเราก็ต้องสอบใหม่ทุกอย่างใหม่หมดอย่างเงี้ยแล้วคนส่วนมากก็ต้องเลือก เลือกเอ่อแค่สิบวันเนาะเราก็จ่ายสามร้อยยูโรแต่ว่าเราเราไม่รู้นะว่าว่าที่อื่นจะเป็นยังไงแต่ว่าอันนี้เราแชร์ในประสบการณ์ของเราเนาะเราจ่ายสามร้อยยูโร ตอนแรกเราคิดว่ามันเป็นเงินเหมือนแบบ เหมือนเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนแบบ คือเราก็คุยประมาณว่าคอร์รัปชันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะเหมือนแบบหลอกหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เขาก็มีใบเสร็จมาให้เรานะแสดงว่าก็คือเหมือน เขาคงมีวิธีการที่จะเขียนว่าทำไมเราจ่ายสามร้อยอะไรประมาณนี้เนาะ อ่าพอพอเราเอาใบรับรอง อ่าพอเราได้ใบรับรองเขาจะส่งมาให้ที่บ้านนะของกุ้งอ่ะ คือพอเราส่ง ใบใบขับขี่ของเราอ่ะไปให้เขาเพราะว่า ของกุ้งเขาอยู่ที่กลาสเนาะ คนที่เป็นคนตรวจสอบใบขับขี่ของกุ้งเนี่ยอยู่ที่การ์ดเขาก็บอกว่าให้กุ้งส่งใบขับขี่ไปให้เขากุ้งก็ส่งใบขับขี่ตัวจริงพร้อมอ่าเอกสารอ่าพาสปอร์ตของเราเนาะส่งไปให้เขาแล้วก็เขาก็บอกรอประมาณสิบวัน สิบวันเขาก็ส่งเอกสารที่บ้านเป็นใบรับรองมาให้เราที่บ้านเนาะพอพอเราได้ใบรับรองตรงนั้นแล้วเนี่ยคือ BH เขาก็บอกว่าให้เราไปตรวจวัดสายตาไปตรวจวัดค่าสายตาว่าเราเป็นค่าสายตาเป็นยังไงอะไรยังไงของกุ้งคือ ตอนกุ้งก็รอว่าหลังจากทำเลสิกก็กุ้งหลังทำจากทำเลสิกประมาณสิบกว่าวันกุ้งก็ไปตรวจตาก็ตาปกติเลยนะคะ อ่าพอเราได้ ใบตรวจตาแล้วก็ใบ ใบรับรองใบรับรองอ่า ใบขับขี่ของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็นัด BH อีกทีนึงเพื่อที่จะเข้าไปทำเรื่อง เรื่องว่าเราจะมีการเรียน <coughs> มีการเรียน กี่ชั่วโมงหรือว่าเราจะไปสอบที่สถาบันไหนอะไรประมาณเนี้ยพอกุ้งเข้าไปที่ BH BH เขาก็จะขอเอกสารส่วนตัวเรามีพาสปอร์ตมีอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ เดี๋ยวนะคะ ขัดของนิดนึงอ่าแล้วก็ พอเราทำเรื่องอ่าพอ BH เขาทำเรื่องให้เราไปที่โรงเรียน เรามีรายชื่อโรงเรียนไปว่าเราจะเรียนตรงนี้เนาะเอ้ยเราจะสอบตรงนี้หรือจะถ้าใครไม่เรียนนะจะสอบอย่างเดียวก็ได้เราจะสอบสถาบันนี้หรือว่าเราจะเรียนที่สถาบันนี้อย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ย BH เขาก็ทำเรื่องให้เรา เอ่อเหมือนทำเรื่องออนไลน์ไปที่ไปที่โรงเรียนเนี้ย แล้วทีเนี้ยเขาก็มีเอกสารให้เราเพื่อให้เราไปยื่นที่อ่าที่โรงเรียน ในวันเดียวกันเลยอะหลังจากที่กุ้งกุ้งกลับจาก BH กุ้งก็ไปที่โรงเรียนโรงเรียนสอนขับรถเนาะเขาก็บอกว่า จะสอบเลยก็ได้หรือจะลงเรียนก็ได้นะเพราะแต่ว่าขอขอแทรกนิดนึงไอ้ตอนที่เราไป BH ตอนแรก BH เขาบอกว่า เออเราอะเกินเกินหกเดือนแล้วนะเพราะว่า เออเรามาอยู่ที่เนี่ยเหมือนเราเราลงชื่ออยู่อยู่ในในทะเบียนบ้านหลังเนี้ย มากกว่าหกเดือนแล้วนะเพราะว่า เขานับจากปีที่แล้วซึ่งซึ่งของกุ้งอ่ะกุ้งมาปีที่แล้วกุ้งยังไม่มี resident card แล้วกุ้งมาเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนธรรมดาแล้วคือเรา sign in ก็คือเราเราลงชื่อไปในทะเบียนบ้านครั้งที่แล้ว แล้วก็แต่ว่าของกุ้งคือกุ้งโชคดีตรงนี้กุ้งกุ้งกุ้งไปเอ่อเหมือนแบบไปลบชื่อออกตอนกุ้งกลับไทย ก็คือ เขาก็เลยอนุโลมให้แต่กุ้งก็กุ้งว่าทุกอย่างมันแล้วแต่เขตว่าเขาจะความเข้มงวดของเขาขนาดไหน แล้วเขาก็เลยบอกว่าโอเคงั้นไม่เป็นไรก็คือเหมือนเหมือนเราบอกว่าเรามาแล้วเราก็เรา เอ่อลงชื่อเข้าแล้วเราลงชื่อออกแล้วเรามาใหม่แล้วเราลงลงชื่อเข้าซึ่งกุ้งกุ้งมา ก็คือประมาณห้าเดือนละก็คือเหลืออีกเดือนเดียวก็คือเดือนมีนาเนี่ยเป็นเดือนสุดท้ายที่กุ้งจะต้องสอบใบขับขี่ถ้ากุ้งไม่สอบภายในเดือนมีนาเนี้ย เอ่อกุ้งก็จะต้อง สอบใหม่ทั้งหมดก็คือต้องมีทั้งทฤษฎีมีแบบเหมือนเหมือนมีช้อยให้ไปเหมือนไปสอบอะซึ่งถ้าคนไหนไม่เก่งภาษาเนี่ย บอกเลยว่าค่อนข้างที่ยากเพราะศัพท์มันจะเป็นศัพท์เฉพาะนิดนึงเนาะมันจะไม่ใช่ศัพท์ทั่วไปที่แบบว่าคุณ ได้แค่ อาร์ ไอ แล้วคุณจะไปสอบมันไม่ได้คือกูว่าส่วนมากต้อง อาร์ วาย หรือ บี ไอ ถึงจะไปสอบใบขับขี่ได้นะในในความคิดส่วนตัวนะแต่ของกุ้งคือกุ้งก็เลยรีบทำ อ่า พอเราไปถึงโรงเรียนเนาะโรงเรียนก็บอกว่าโอเคงั้น คือคือตอนแรกกุ้งอ่ะกุ้งคิดว่ากุ้งจะสอบเลยแต่แฟนกุ้งคือประมาณว่าอยากให้ลงให้ลงเรียนก่อนเพราะว่าหนึ่งไทยกับที่เนี่ยมันต่างกันเนาะมันต่างกันในเรื่องของการขับซ้ายขับขวากันเลี้ยวที่ไทยคือเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดที่นี่คือเลี้ยวขวาผ่านตลอดแต่ก็มันก็ต้องคือคือแล้วแต่ว่าแต่ละที่เนาะแต่ละกฎแต่ละ มุมแต่ละซอยว่าเขามีระบุบุ รายละเอียดปลีกย่อยอะไรไปยังไงเนาะ อ่าพอเรา พอเราตกลงว่าเราจะลงเรียนของกุ้งคือกุ้งลงเรียนสองชั่วโมงตอนแรกกุ้งลงสองชั่วโมง อ่าชั่วโมงละห้าสิบห้าออยชั่วโมงละห้าสิบห้าออยกุ้งลงไปสองชั่วโมง แล้วก็เราก็นัดวันเรียนว่าเราจะเรียนวันไหน กุ้งเพิ่งไปเรียนมาเมื่อวานเนาะไปเรียนมาเมื่อวานสองชั่วโมงก็ถามว่า มันก็จะมีถอยเข้าซอง ถอยจอด เข้าที่แคบ ขับรถในเมืองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้กุ้งก็ขับอยู่แล้วในเมืองเนาะมันก็เลยทำให้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ จะมีปัญหาในเรื่องบางบางที่แบบว่าเราตอนเราขับเข้าออโตบานอะมันจะต้องขับเร็วๆอะไรประมาณนี้เนาะหรือว่า <coughs> เราออกจากทางแยกซึ่งซึ่งเวลาเราจะเข้าทางหลักอะมันจะต้องขับเร็วๆอะไรประมาณนี้กุ้งคือคือโดนติ่งสองอย่าง เอ่อแล้วก็อีกอย่างนึงคือกุ้งตอนแรกกุ้ง plan ว่ากุ้งจะสอบเป็น เกียร์ธรรมดา แต่ว่าด้วยความเคยชินคือที่ไทยกุ้งก็ขับออโต้นะถามว่ากุ้งขับธรรมดาได้ไหมได้ แต่ว่าการใช้คลัตช์ของกุ้งอะไม่โอเค คือเหมือนเราลากคลัตช์นิดนึงอะแล้ว ทางครูเขาก็บอกว่าสอบได้นะ แต่ว่าเหมือนเราจะไปแบบว่าเขาเรียกว่าเหมือน concentrate เอ่อเหมือนโฟกัสที่ที่ การเหยียบคลัตช์จนลืมมองว่าเราต้องขับไปทางไหนหรือกฎจราจรเป็นไงเขาเขาก็กลัวเราประมาณนั้น แต่เขาก็บอกว่าเราจะซ้อมก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเราสอบเกียร์ธรรมดาเราจะสามารถขับได้ทั้งเกียร์ธรรมดาและออโต้แต่ถ้าเราสมมุติเราสอบออโต้อะเราจะไม่สามารถสอบขับเกียร์ธรรมดาได้เราก็มานั่งคิดเออ คือที่บ้านก็ไม่มีเกียร์ธรรมดาเนาะของแฟนก็ออโต้ของเราก็ออโต้เราก็เลยแบบอืม ไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องไปตรงนั้น แล้วอีกอย่างนึงคือเวลาของกุ้งมันค่อนข้างสั้น กุ้งกลัวว่า กุ้งจะต้องสอบใหม่หมด กุ้งเลยโอโอเคไม่เป็นไรงั้นฉันลงออโต้ก็ได้อย่างเงี้ยแต่เขาก็บอกว่าถ้าสมมติเธอลงออโต้อะเธอต้องถ้าเธอต้องการ manual อีกค่ะถ้าเธอต้องการแบบเกียร์ธรรมดาอีกครั้งเธอต้องสอบใหม่หมดเลยนะข้อเขียนก็ต้องสอบอะไรเงี้ยไอ้เราก็บอกว่าเออช่างมันเถอะเราคง คือที่เนี้ยมันก็ไม่ได้เหมือนแบบบ้านเราเนาะจะไปยืมรถใครก็ไม่ได้คือที่เนี้ยมันคือรถใครรถมันอยู่แล้ว เราก็ไม่ได้ซีเรียส อ่าเราก็เลยลงลง ลงขับธรรมดา พอลงไปสองชั่วโมงแล้วเนี่ย ทางครูเขาบอกโอเคนะถ้าถ้าตามที่เขาดูเราอะผ่าน อันนี้คือคือครูนะแต่ว่าคนที่ test เราอะคือคนที่เป็นเป็นครูจะมาจากที่อื่นเขาจะไม่ใช่คนที่นี่เนาะครูเขาจะจะจะแค่สอนเราว่ามันจะต้องยังไง กฎจราจรรีบตรงไหนหรือแบบเอ่อ ข้อที่เขาจะถามว่ามันมีอะไรบ้างเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือน guideline ให้เราอะเนาะแต่ว่าทีเนี้ยคือ คือแฟนกุ้งอะเขาชอบประมาณแบบว่าเอาให้ผ่านรอบเดียวเลยอะแล้วเขาก็เลยบอกว่าจะจะให้กุ้งลงอีกสองชั่วโมงก่อนก่อนวันที่จะสอบเพราะกุ้งมีนัดสอบวันที่สิบเก้ามีนาเนี่ย สิบเก้ามีนานี่คือสอบจริงแต่ว่าเขาก็แฟนกุ้งก็คือสไตล์เขาจะฝรั่งอะเนาะเขาก็จะสไตล์แบบว่า คือคุณต้องพร้อมอ่ะไอเรานี่คือประมาณแบบ คือเสี่ยงอะเสี่ยงเอาดีไหมไปเสี่ยงแบบเสี่ยงสอบเลยดีไหมเผื่อได้อะไรเงี้ยแต่เขาบอกไม่ควรก็คือเหมือนแบบ เอออยากให้เรา ขับแล้ว มีความรู้จริงๆในการขับไม่ใช่ว่าเออคุณ คุณมีใบขับขี่แต่บางทีกฎจราจรคุณไม่รู้อะไรเงี้ยคือแฟนก็จะประมาณจะจะค่อนข้างจะเนียบในเรื่องนี้ อ่ากุ้งก็เลยลงไปอีกสองชั่วโมงก็คือบอกครูแล้วก็ อ่า ที่โรงเรียนเขาจะมีอ่า area มีพื้นที่ที่สำหรับให้เราไปฝึกขับก็ได้ก็คือฝึกถอยเข้าถอยออกหรืออะไรเงี้ยเราสามารถเอารถเราไปฝึกตรงนั้นก็ได้แต่ว่าจ่ายชั่วโมงการเข้าไปชั่วโมงละสิบออยมั้งอ่าที่ที่จำได้ก็คือของกุ้งกุ้งคิดว่าที่กุ้ง ทำตารางไว้กับแฟนกุ้งจะไปวันศุกร์นี้ด้วยก็คือเหมือนแบบ ซ้อมขับด้วยอ่ะคือเราเอาชัวร์อะไรประมาณนี้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้เลยก็คือก่อนในการเตรียมตัวก็คือในเรื่องของ อ่ากฎจราจรกฎป้ายต่างๆกฎจราจรต่างๆนี่สำคัญมาก ถามว่ามันคล้ายๆที่ไทยไหมมันคล้ายแต่ว่าบางทีที่ไทยเราเวลาตอนเราไปสอบไม่ มันไม่ได้เนียบอะที่นี่เขาทุกอย่างมันเนียบมันเป๊ะมากเนาะของกุ้งก็คือของกุ้งจะ ของกุ้งคือ พอดีกุ้งลงเรียนออนไลน์กับคุณฝนไว้เนาะคุณฝนเขาก็เลยกุ้งก็เลยบอกขอขอให้เขามาสอนในเรื่องของอ่าให้เขาหาป้ายต่างๆเนี้ยแล้วมาสอนกุ้งหน่อยว่า เอ่อมันหมายความว่ายังไงเนาะถามว่าเราเวลาเรามองเราพอรู้ไหมรู้แต่ว่า คือพอมาเรียนจริงๆอะ เราขับรถอยู่ที่ไทยมากกว่าสิบปีนะแต่พอเรามาดูตรงนี้อ๋อมันหมายความว่าอย่างนี้คือคือเวลาเราขับที่ไทยเราใช้ความรู้สึกในการคิดว่าเออมันต้องเป็นหมายมันป้ายมันหมายความว่ายังไงแต่ที่เนี่ยคือ คือถ้าคุณทำอะไรผิดพลาด กฎหมายก็ค่อนข้างแรงในเรื่องการใช้ถนนเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยของกุ้งกุ้งจะมาทำ คือขอขอเป็นหลังจากที่กุ้งสอบสอบใบขับขี่เสร็จแล้วแล้วกันแล้วกุ้งจะมาอธิบายว่าป้ายแต่ละป้ายแต่ละอย่างเนี่ยมันมีความหมายว่ายังไงกุ้งว่าอันนี้สำคัญที่สุดก่อนที่เราจะไปสอบจะจะทำอะไรก็ช่างเราควรจะเรียนในเรื่องนี้ก่อนไม่ว่าคุณจะสอบแค่ทฤษฎีหรือคุณจะสอบขับหรือคุณจะอะไรก็ช่างสิ่งสำคัญที่สุดว่าคือการอ่านป้ายกฎจราจรให้เคร่งครัดนะคะ ค่ะกุ้งก็คิดขอ เอ่อคิดว่าวิดีโอนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่มี plan ว่าจะสอบใบขับขี่นะคะเอ่อแต่ว่าถ้าสมมุติว่า เพื่อนๆไม่มีใบขับขี่มาจากไทยคือจะมาสอบที่นี่ใหม่หมดเลยมันก็จะคล้ายๆกันแต่เพียงแต่ว่า เอ่อ ไอในเรื่องของชั่วโมงเรียนเราต้อง เราต้องต้องลงเต็มพอร์ตอะค่าใช้จ่ายโดยรวมที่กุ้งพอรู้ๆมานะ บวกลบไม่ต่ำร้อยบวกลบไม่เกินร้อยอะก็ประมาณ สองพัน สองพัน ยูโรประมาณเนี้ยสองพัน ยูโรก็คือ คือรวมทั้งคอร์สเรียนขับเลยนะ ตั้งแต่ขับเริ่มต้นตั้งแต่อะไรสารพัดเลย คือคือประมาณ สองพัน แต่ว่ากุ้งว่ามันมันก็คุ้มนะ ถ้าเราลงเรียนกับที่นี่ตั้งแต่แรก เพราะว่าหนึ่งคือรถที่เขาใช้ซ้อมขับ สอนขับอ่ะมันก็คือคนเป็นครูเขาจะสามารถเบรกสามารถอะไรกับเราได้เหมือนกัน เขาจะสามารถบังคับถ้าเรา ทำผิดหรืออะไรประมาณนี้เนาะ ก็ก็ ก็ประมาณนี้ แต่ว่าทุกอย่างก็ว่าน่าจะคล้ายๆกัน แต่เพียงแต่ว่าของ มาสอบใหม่ก็คือไปติดต่อที่โรงเรียนเลย ไปติดต่อที่โรงเรียนแล้วติดต่อที่งานเสร็จก็ไป BH ก็แค่เนี้ยค่ะ อ่าแล้วก็มีเพิ่มอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าที่ BH บอกว่าหลังเนี้ยคือตอนนี้อย่างกุ้งอ่ะกุ้งกำลังดำเนินการที่จะสอบใบขับขี่ คือความจริงเขาจะยึดใบขับขี่กุ้งไว้นะเขาจะยึดใบขับขี่ไว้ เพราะว่าเขาบอกว่าไม่สามารถที่จะ ขับได้นะตอนนี้ เออแต่ว่ากุ้งก็ไม่รู้นะอันนี้แฟนแฟนบอก แล้วทีนี้แฟนก็บอกว่าไม่รู้ว่าแฟนพูดยังไงเขาก็คืนคืนให้กุ้งเนาะแต่เขาบอกว่าหลังจากที่เราได้ใบขับขี่จริง ๆ แล้วว่าหมายถึงใบขับขี่ที่เป็นของที่เนี่ยเราต้องเอาใบขับขี่ของเราที่ไทยไปให้เขา แล้วถ้าเราจะกลับไทยเราก็ไปขอเหมือนไปทำเรื่องขอใบขับขี่เราคืน เพื่อเรากลับไทย แล้วพอเรากลับมาที่เนี่ยเราก็ต้องเอาใบขับขี่ของเราที่ไทยของเราอะไปให้เขากุ้งก็แอบงงว่าเอ๊ะทำเพื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในความเป็นจริงอะไทยเรามันไม่ค่อยยากไม่ค่อยวุ่นวายหรอกแค่สมมติว่าถ้าสมมติเขายึดใบขับขี่เราไว้แล้วก็ไปที่ไทยเราก็บอกไปแจ้งหายเราก็บอกเราไปไปแจ้งความหายที่ไทยแล้วก็ได้ใบขับขี่ใหม่แล้ว อันนี้อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ <laughs> ก็คือแล้วแต่ใครจะยังไง โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้กุ้งก็ขอ จบการแชร์ประสบการณ์แค่นี้เนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวกุ้งจะมาทำรีวิวอ่าไม่ใช่รีวิวเอ่อมา เอ่อมาอธิบายให้ฟังว่าป้ายแต่ละป้ายเนี่ยมันหมายความว่ายังไงเนาะป้ายไหนสำคัญมากหรือสำคัญน้อยอย่างเงี้ยแต่ว่ากุ้งขอเป็นหลัง หลังจากที่กุ้งสอบใบขับขี่ก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะ